ตอนนี้ไปไหนครับ ไม่ใช่กรุงเทพใช่ไหม
ไม่ใช่ครับปทุมครับ
ปทุมใกล้ๆกรุงเทพใช่ไหม
ได้ครับ
ประมาณถ้าเอ่อประมาณกี่นาทีถ้าไปกลางไป
ประมาณชั่วโมงชั่วโมงสิบนาที
อ๋อ
ปทุมธานี
ปทุมธานีโอเค ตอนนี้จะไปปทุมธานีกับเพื่อนคนอเมริกา
Nick
เชิญนิกพูดพูดภาษาไทยได้ไหม
ชื่อ Nick ได้นิดหน่อย
ได้นิดหน่อยพูดพูดพูดอีกได้ไหมครับ
อะไรนะ อะไรนะ
มีอะไรอีกไหม Like like can you say
ไม่เข้าใจครับ No, I cannot.
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่เป็นไรครับแต่วันนี้ตอนเช้าก็ไปเล่นโยคะที่สนามบิน แล้วตอนนี้ผมรู้สึกแบบเหนื่อยนิดหน่อย เหนื่อยไหม
อะไร
รู้สึกเหนื่อยไหม
ไม่เข้าไม่เข้าใจครับ
เหนื่อย เหนื่อย ถึงแล้วไหมครับพี่
ใช่เลยครับตรงไปถึงนะครับ
โอเคครับถึงแล้วนะครับ วันนี้จะ อันนี้ไม่ใช่กรุงเทพนะนี่ผมเห็นมีพลาซ่าชื่อ Marina Plaza
We're not even in Bangkok anymore.
โอ้ยตรงนี้พูดภาษาไทยเท่านั้นครับ
Oh, sorry.
อะไรนะ
ขอโทษ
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 เซลฟี่ ห้ามนำเข้าภายในงานเช่นเดียวกัน
โอเค Oh yeah, happy birthday.
Hey, thanks, guys.
Filming a YouTube. สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
You know, I speak just Thai on my YouTube.
Really?
Yeah.
Uh, English subtitles.
Yeah.
You're gonna need subtitles for my accent.
<laughs> ตอนนี้กับเพื่อนคนคนอังกฤษใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่พูดภาษาไทยได้ใช่ไหม
อ่าภาษาไทยได้นิดหน่อย
<laughs> อ่า
<laughs> นิดหน่อย
อยู่ที่ไทยกี่ปีครับ
สามสามปีสามปี
What's your favorite part about Thailand?
Generic answer, people,
Okay.
people,
It's better than the
very good quality people.
It's better than the U K, right?
Ah, it's way better.
<laughs>
But it's it's more than the friendliness. It's also just a kind of culture, respect, minding your own business, saving your thoughts before they just blurt it out, which in the West we're quite entitled to be like, oh, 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 you know, I'm going to say that to his face. There's a little bit more like, hmm, let's take a minute for that. So yeah, overall, very lovely, delightful people.
Wow.
Yes sir สวัสดีครับพี่ไมค์ Yes sir. Oh no ไม่ perform ครับ Not this year.
ก็ไม่เออ
เออเป็นเพื่อนใหม่โอเคสวัสดีเพื่อน
เข้าใจใช่ไหม สวัสดีครับ <laughs> คิดว่าผมแปลกเหรอ
ฮะ
ผมผมพูดภาษาไทยแปลกเหรอ
ไม่ไม่แปลกใช่แต่ตกใจมาก
ไม่แปลกเออ ทำไมอ่ะ
หลอกฉัน
หลบฉัน
หลอกให้มาเสร็จแล้วก็
<laughs> ชอบสีอะไรครับ
ชอบสีอะไรเหรอถ้าวันนี้ชอบสีเหลือง
ตัวใหม่ครับ
สวัสดีครับทุกคนเอ่อผมชื่อ
น้ำเปล่านะจ๊ะในนี้ไม่ใช่ไม่ใช่น้ำอะไรอย่างอื่นนะจ๊ะเป็นน้ำเปล่าจริงอุ้ยอันนี้กระติก
พอลครับ ผมผมอยู่ที่ไทยสามปีแล้ว แล้วก็ผมเป็น content creator ด้วยครับ
กระติกหอยนะ คะเป็นกระติกเอ่อเพลงเพลงใหม่เหมือนกัน
ครับคิดว่าผมมีเพื่อนต่างชาติเยอะมาก แล้วก็พูดภาษาไทยด้วยใช่ไหม
คือ ไม่แน่ใจจะมีคนรู้จัก
นิดหน่อยนะ
น้อยๆน้อยๆน้อย
ไหมแต่ตอนนี้มันก็เกินไปแบบมันก็หลายล้านวิวอยู่
ยินดีที่ได้รู้จักครับทุกคน
ๆแล้วทำไมวันนี้มาครับ
ใน YouTube กี่ล้านนะ
อ่าเพราะว่า
สักแบบ
มิลลี่นะครับมิลลี่ชอบมาก
ก็หลายอ่ะแบบว่าแล้วมัน
เป็นคนเกาหลีแต่ว่ามาจากอเมริกาครับ
อ่ะพี่ยังไม่พูดอะไรอ่ะ
อ๋อคิดว่าอเมริกากับ
ทำไมทำไม
ประเทศไทยเหมือนไหมครับ
อะไรนะ
วันไทย
เหมือนกันไหม
รักนะ
ไม่วันนะ
โอ้ให้กูเดินมาตั้งไกลแม่ง
opposite นะ opposite จริงๆที่นี่ที่ไทยแลนด์รู้สึกสบายสบายรู้สึก
เอาก็ได้ ถ้ารักกันจริงต้อง put your hands up in the air สูงๆนะ
คน ไทยใจดีมากชอบไทยแน่นอน
โอเค
แน่นอน
ready for Millie ไหม
Oh, I like I love this song.
Ready?
Yo, why is this guy so good looking, bro?
My
Name's Danny, and um, I fell in love with Mike probably about two weeks ago.
ยังไงอะ อะไรอ่ะ ฮะ ทำไมอะทำไมอะ เอาไงเอาไงอะ เอาไงอ่ะ แล้วไงเออพี่ก็ฟังอยู่ครับ ว่าไงนะเอาให้พูดเลยเยอะวะ
ตอนนี้กับเพื่อนอังกฤษใช่ไหม
อ่าที่แมนเชสเตอร์ครับ
Introduce yourself ได้ไหมครับ
อ่าสวัสดีครับทุกคนผมชื่อซัมยินดีที่ได้รู้จักผมมาจากอังกฤษครับ
อ๋อ
อยู่กรุงเทพห้าปีแล้ว
นานมาก
<laughs> Long time.
ไม่ชอบอังกฤษแล้วเหรอ
ไม่ชอบอังกฤษ
ทำไม
ชอบประเทศไทยมากๆรักรักประเทศไทย <laughs>
<laughs> โอ้โห รักด้วย แล้วอยู่ที่ไทยห้าปีใช่ไหม
ทรายขาวๆกับฟ้าสวย
ห้าปีแล้ว
อยากอยู่ที่ไทยนานกว่าไหมแบบสิบปีสิบห้าปี
ๆจริงแล้ว
อาจจะเอ่อยี่สิบปีหกสิบปี
ก็เพราะทั้งหมดนี่แหละ
all my life.
ว้าว
กับความสุขที่อยู่ตรงหน้า
โอ้โห
I love it. I really do. I feel like very, very settled.
ความสุขมีได้ทุกวัน
ชอบชอบใช่ไหม
ชอบมากชอบที่สุด
ชอบเมื่อกี้จะไปอินเดียใช่ไหม
ไปอินเดียที่เจ็ดวัน
อ๋อเจอ
อาหาร
อยู่ดีๆมีความสุขเฉย
อร่อยมาก เอ่อ
ความสุขมันมาจากไหน
แต่ how to say but
จากเพื่อนที่ถูกคอ
แต่
แต่ว่า
แต่ว่า
อาหารที่ถูกใจ
<laughs> I can't say that. It's too bad. <laughs> I got sick from the food
อ๋อปวดท้อง
หรือจากฝูง ปลา
two times.
ชอบไทยทำไมครับ
คนสวยผู้หญิงสวยมาก No kidding.
อ๋อ
<laughs> พูดเลยพูด
เยอะ ก็
สวัสดีครับทุกคนผมชื่อนิวครับ
เมาไหม
ไม่เมาไม่เมาไม่เมา
ไม่เมาเหรอ ไม่เมาแน่นอน
จริงๆไหมไม่เมาไม่เมา
จริงๆ แล้วคนที่ไหนครับ
คนเนเธอร์แลนด์ครับ
คนไทยเหรอ
คนเนเธอร์แลนด์
โอ้
ไทยแลนด์ครับใช่ครับ
แต่ไม่มวยนะ
เอ่อคนจีน
เนเธอร์แลนด์จีน
ใช่ครับใช่
อ๋อแล้วอยู่ที่ไทยกี่ปีครับ
เอ่อผมอยู่กรุงเทพสามเดือนแล้วครับ
สามเดือน
ใช่ครับ
แล้วก็พูดภาษาไทยแบบนี้เหรอ
ภาษาไทยได้นิดพูดภาษาไทยนิดหน่อยครับ
เยอะมากเลย
<laughs> โอ้ไม่ใช่
ผมอยู่ที่สามเดือนก็ไม่พูดภาษาไทยแบบนี้นะ
เออขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็มีแบบต่างชาติอยู่ที่ไทยประมาณห้าหกปีก็ไม่พูดแบบนี้นะ
จริงเหรอ
จริงครับ
อ๋อไม่เชื่อครับ
แล้วมีแนะนำไหมแบบเรียนภาษาไทยครับ
Just try to make Thai local friends and just integrate. Um, just try to watch Thai series, Thai music, Thai movies. Always fun. But like just just, just try to like blend in with locals, have a conversation. Yeah, that's that's my advice.
อ๋อแต่อ่าส่วนใหญ่เพื่อนเป็นคนไทยไหมครับ
Uh, yes, yes. Here in Thailand, they are. Yeah, yeah. I love you all. Mike's a very good guy. He's very fun to watch. So just stay tuned. He's gonna go even bigger. <laughs>
ได้ไหม
ได้ได้มี spoon ด้วย
โอ้โห
ไม่ชอบอะ
ว้าว
อร่อยไหม
ไม่ชอบ
ซื้อเบียร์แถมไอศครีมนะคะ
ว้าว
เมาเมาแล้วเหรอ
เมามาก
เมาแล้ว
ผมจะสัมภาษณ์
โอเคได้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทำไมวันนี้มาครับ
เพราะว่าวันนี้มากับแซมไทเลอร์นะ
โอ้แซมไทเลอร์
แซมไทเลอร์ my friend
แล้ววันนี้ Your friend
my friend
แล้ววันนี้สนุกไหมครับ
สนุกนะ ได้เจอแบบว่าอินฟลูเอนเซอร์หลายคนเลย ใช่
แล้วคนก็ถ่ายคอนเทนต์ไหม
อืมอยากถ่ายนะ แต่ว่าตอนนี้มีช่อง TikTok แต่ว่ายังไม่ได้ทำคอนเทนต์อะไร
ถือว่าไทยดีมากทุกคนถ้าอยากเห็นเขาชื่ออะไรนะ
บ๊อบบี้
ถ้าอยากเห็นป๊อปปี้ถ่ายคลิป comment down below. Oh,
Yes.
ผมอยาก I wanna dress you up.
Dress me up?
Yeah.
Yes, of course.
Okay, let's go here.
Okay, let's
ไปไปไปอันนี้เป็น booth singer นะ
Yes. ใส่อะไรดี
เอ่อ
ใส่อะไรดี You want to dress me up?
อันนี้ก็ดีนะ
This one? Yeah. <laughs> ดีไหม
three sixty
ที่สุดเลย
สวย
สวยไหม
สวยครับ ครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ทำอะไรจ้ะ
วันนี้มามาเที่ยวครับ
มาเที่ยว
มาเที่ยวครับ
มาเที่ยวกับใครครับ
มาเที่ยวกับเพื่อนๆครับ
อ๋อ ตอนนี้เป็นเพื่อนไหม
อ่าเป็นเพื่อนแล้วเจอกันครั้งแรกครับไม้สวัสดีครับ
ชื่ออะไร
ชื่อบอสครับ
บอส
บอสเนี่ย
พี่บอส
อ๋อ How are you? โอเค เราเป็นพี่นิดนิดหน่อย
นิดหน่อย
A little bit
เป็นพี่สิบกว่าปี
No, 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 a little bit older.
อ๋อสี่สิบ
No, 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 no.
อ๋อ
Just thirty, thirty.
ได้โอเคโอเคโอเคแล้วเอิ่มคุณทำอะไรครับ
อ่า
เป็นเป็นอะไรโมเดลใช่ไหม
เคเคยเป็นแล้วกันครับ เคยทำงานฝั่งบันเทิงบ้าง แต่ตอนนี้ทำเพจท่องเที่ยว
อ๋อ ครับ ท่องเที่ยว
like a travel media.
อ๋อเหรอ
yeah yeah yeah
ไปเที่ยวบ่อย
เอ่อเมื่อก่อนไปเที่ยวบ่อย แต่ตอนนี้ให้ทีมไปเที่ยวแทนละ
อ๋อชอบประเทศอะไรที่สุดครับ
yeah เอ่อถ้าชอบเลยนะ ชอบไอซ์แลนด์
อ๋อผมก็ชอบไอซ์แลนด์ผมไปกี่ครั้งแล้ว
โอ้โหเยี่ยมมากเลยครับเราไปแค่รอบเดียวไปแบบครึ่งหนึ่ง
ชอบมาก เออ
แต่ว่ามันยังมีอีกที่เที่ยวอีกเยอะมากเลย
สวย
ตาม Mike Yu ใน Instagram แล้วก็ TikTok ดูคอนเทนต์อยู่
มาก เหรอ
ทำคอนเทนต์ดีมาก เป็นคนที่ทำคอนเทนต์เก่งมาก
จริงเหรอ
จริง อย่างน้อยคือ represent ประเทศไทยให้แบบ foreigner ได้รู้อะแล้ว
คิดว่า
แล้ว foreigner ที่ก็อยากเข้ามาเที่ยวในประเทศอยู่ก็แบบเป็นส่วนสำคัญที่ดึงคนเข้ามาในประเทศดีมาก
ตอนนี้ทุกคนก็
อะไรนะ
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 หยุดหยุดหยุด means stop หยุดผมถ่ายคลิปครับ
Happy as well.
ไม่เข้าใจ ตอนนี้จะกลับบ้านแล้ว
We're so done.
ไทยทุกคนตอนนี้จะจะกินแบบตอนนี้จะกินตอนนี้จะกินก๋วยเตี๋ยวมะแกงคงนะแล้วผมจะกินที่นี่กับพวกเยอะไหมจ๊ะ
กับพวก เยอะมาก
ว้าวอาหาร
This Mike's
อ่ะ
This is mine. อร่อยไหม
ดีครับดีมาก
Let's try these noodles. The noodles good. What are these? Doesn't taste like a fish ball. This is delicious.
แบบนี้นะ วันนี้จะถ่ายแบบนี้นะผมจะกินแล้วแล้วก็อาบน้ำนอนเหนื่อยมาก Say bye Nick.
Bye bye.
เหนื่อยไหม
อะไรนะ
เหนื่อยไหม
เหนื่อยเหนื่อยมาก
<laughs>
ครับผม